โอเค ไม่ไม่พี่
นี่มันคอนที่ไหนไหนสีมันกล่องอยู่เนี่ย
ไม่เออนั่นแหละกล้องนั่นแหละพี่ผมพูดผิดอ่าพี่อยู่กล้องนู้นนะ
ไหน
โอ้พี่เก็บก้ออะโอ้ พี่ดอมเก็บก้ออะผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
อ่าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
จบ <laughs> โอ้พี่โกงผมอะเดี๋ยวผมจะนับสามสองหนึ่งนะ โอเค
เออ
สาม สองหนึ่ง
The blue team has scored for the first time!
เออ เออ เมื่อกี้เขายิงไม่โดนผมด้วยเรื่องเรื่อง มามาพี่มาเลยมา พี่อยู่คอนตรงนู้นที่เอ้าเดี๋ยว พี่เอ้า โอ้อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาโกงผมวะ
ว่า
พี่โอ้โกงผมว่าพี่ไม่ไม่ไปอยู่ตรงคอนแล้ว
เล่นกี่ตัวเล่นกี่ตัว
โอ้ สิบห้าตัวพี่สิบห้าตัวสิบห้าตัว
โอเคโอเค
โอเคมา สามสองหนึ่ง
Reloading!
อุ้ย
Expired! Cover me!
เข้าหัวด้วย นี่ขนาดผมต่อให้โกงตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้โห สิบห้าตัวนะพี่สิบห้าตัวสิบห้าตัว สาม สองหนึ่ง พี่ดอม โอ้ยผมเกือบตายนะเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนหมวกก่อน ต้องเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกเกาะแดงพืดเลย พี่ผมจะบอกให้เกาะผมแตกหมดแล้วนะตอนเนี้ย
โอเค
เกาะผมไม่เหลือแล้วโอเคสามสองหนึ่ง
Nice shot! Cover me!
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกาะแป๊บหนึ่ง เกาะแดงเถือกเลยท่านผู้ชม มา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 พี่ สิบห้าตัวนะสิบห้าตัวนะ สามสองหนึ่ง อุ้ย โอ้ยยอมยอมช็อตนี้ยอมครับยอมยอม มามามา โอเค พี่ไม่ได้ระเบิด เอาเอาเอาดูดูพี่พี่โกงผม โอ้โห เอาดีๆพี่โอ้ สามสองหนึ่ง พี่ไปไหนอะโอ้โหไปวิ่งไปไหนก็ไม่ เอาเอา โกง
Target down!
เล่นลิ้น เล่นลิ้น
ไอ้สีเอา scope ไหนมาวะพี่ไม่เห็นมี scope วะ
อะไรสะโขบพี่ ตะขบอะไร พี่ไม่ได้ตั้งค่ามานะสิ อะไรอะไรพี่หมายถึงสะโขบอะไร สะโขบอะไร
เนี่ยไอ้โฮโลเนี่ยเอาไหนมา
อ้าว ก็มันพี่มันก็ตั้งค่ามันก็มีอยู่แล้วนะพี่พี่ไม่ไม่ได้เซตมาหรือเปล่า
พี่เซตไม่เป็นอ่ะ
เอามามา เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมสอนมามามา
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
สาม สองห นึ่ง อุ้ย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 เจ็บเจ็บ โอ้โห ปืนพกด้วยอ่ะคิด ได้ได้เล่นปืนพกใช่ไหม พี่ยามผมมากเลยพี่รู้ไหมสามสองหนึ่ง โอเคได้
Expired! Reloading!
เกือบตาย ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Cover me!
พี่เอาอีกแล้วไม่เอาพี่โอ้พี่เกลียนผมว่าดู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 อะไรเนี่ย โอ้พี่เกลียนผมถ้าผมแพ้นี่ผมไม่ผมไม่ยอมนะผมค้านนะพี่โอเค โอเคสามสองหนึ่ง ถ่ายแล้ว โอ้กระสุนหมด จบแล้ว เขาเล่นลิ้นเราครับท่านผู้ชม ไปไปพี่ไปไปพี่อยู่ที่เดิมเลย สามสองหนึ่ง โอ้พี่โกงผมอะ โอ้ โกงผมมาร้อยผม reload กระสุนนะได้ได้ได้เลยกันเดี๋ยวกัน
พี่ไม่ได้โกงเลยสิน
โอ้พี่ร้อยผม reload กระสุนพี่ร้อยผมแม็กหมดเลยพี่ ได้ได้พี่เล่นอย่างนี้เถอะสามสองหนึ่ง
Dead!
ต้องกระโดดใส่เขาอะ ไม่งั้นไม่ไหวตายเขาเล่นลิ้นครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมียิงมาด้วยแค่นี้นิดหน่อยก็เอานะพี่ มา สาม สองหนึ่ง โอ้โหเข้าหัวด้วย ไม่ไม่ยังนำอยู่ยังนำอยู่ผมยังนำอยู่ครับผมยังนำอยู่ โอเคเฮ้ยพี่อะไรอะถืออะไรอะเมื่อกี้เนี้ย พี่เขาเอา
อะไร
เอ็มโฟร์
ก็เอ็มโฟไง
ผมไม่ได้สไนกัน โอ้โหขี้โกงผมอีกแล้วดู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 เขาทำสิ
เอาดิเอาดิ
โอเคสามสองหนึ่ง โอ้โห
Expired! Reloading!
พี่จะเล่นลิ้นกับผมไม่ได้นะบอกเลย วิแต่หมวกผมแดงแล้ว เป็นหมวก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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผม reload กระสุนก่อน
Reloading!
แป๊บหนึ่งสาม สองหนึ่ง โอ้โห ยิงไม่โดน มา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  ได้ได้
เอายางเอายาง
โอเคเอาเอาเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย พี่อยู่ไหนอะ
นับดิ
โอ้ พี่โกงผมผมเห็นพี่โอ้พี่โกงผมอีก โอ้พี่ดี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 สาม สอง หนึ่ง
Enemy!
อะไรจะยิงอะจะยิงกายยิงผมข้างบนเลยเหรอไม่ได้ง่ายๆเฮ้ยแต่ก็เกือบตายเลย
Cover me!
ไม่เป็นไรเราต่อให้ก่อนตั้งแต่อย่างนี้เนี่ยสู้ได้อยู่ พี่ชอบเล่นลิ้นอ่ะโอ้โหพี่ชอบเล่นลิ้นอ่ะพี่
<laughs>
โอเคสามสองหนึ่ง
ทำไมตัวสินสไลด์อ่ะ
อะไรสไลด์ผมยัง
The red team doesn't have a lot of time left.
ไม่สไลด์ นี่ไงสไลด์ แน่พี่อันเนี้ย สไลด์แน่อันเนี้ย
ไม่ได้สไลด์นี่กระโดดเมื่อกี้สไลด์
ไม่ผมไม่ได้สไลด์ผมก็ผมก็เยื่อนเยื่อนไปเยื่อนเยื่อนมานี่แหละ มามามาพี่มา เฮ้ยอีกห้าตัวแล้วอีกห้าตัวแล้ว <laughs> สามสองหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าวิ่งเลย <laughs> ไม่น่าวิ่งเลยเมื่อกี้
Blue team victory!
อ้าวชนะเฉย <laughs> ไม่ถึงสิบห้าครับ